มื้อนี้ดอกดินนะครับ ได้ซื้อต้นพันธุ์ละมุด ก็บ่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์ใดนะครับ เจ้าของร้านก็บ่มั่นใจว่าพันธุ์ใดนะครับ รับมาขายแต่จำชื่อพันธุ์บ่ได้ ผมนั้นก็บ่ซีเรียสนะครับ เรื่องกิ่งพันธุ์เท่าใด พันธุ์ใดก็เอาไปโลด <laughs> ว่าแต่เพิ่นเอามาขาย ว่าแต่บ่แม่นเพาะเมล็ดนะครับ ผมก็ได้มา ผมจะปลูกนะครับ ตรงช่วงระหว่างกึ่งกลางต้นอินทผลัมนะครับ ความห่างของระยะต้นอินทผลัมนี่ 8 เมตรถึง 9 เมตร ผมก็จะปลูกตรงช่วงระหว่างกึ่งกลางนะครับ ทั้งสองฝั่งนี่ต้นอินทผลัมนะครับ ผมจะบ่ขุดหลุมนะครับเพื่อนๆ วิธีปลูกของดอกดินนี่จะบ่ขุดหลุมนะครับ จะเอาแต่หัวหญ้าแห้วหมูนี่ออกนะครับ เพราะว่าหญ้าแห้วหมูนี่เพิ่นดับยากนะครับ ดับยาก เกิดอยู่ตลอดนะครับ ปลูกซ้ำปีซ้ำปุยไปแล้วครับ เอาแต่หญ้าแห้วหมูออกนะครับ อยู่นี่ก็จะมีเมล็ดกะเพรา เมล็ดนางรักเยอะแยะนะครับ ที่มันเกิด ถ้าได้ปลูกเกิดต้นหนึ่งแล้วก็พวกนี้ขยายพันธุ์เอง โดยที่เฮาบ่ต้องได้ไปดึงเม็ดดึงหยังนะครับ เอาออกนะพี่น้อง ที่สำคัญคือหญ้าแห้วหมูกับหญ้าเครือนะครับ มันจะมีเครือไปเรื่อยๆ แล้วก็ปงฮากไปเรื่อยๆ กะเพราก็บ่อึดดอกพี่น้องนะครับ กินบ่หวาดบ่ไหว มีของเจ้าของกินหยังก็บ่สมอยากกิน ถ้าซื้อเพิ่นแซ่บแซ่บเด้นะครับ ของซื้อของขายน่ะคือแซ่บแท้ เอ้า นี่เบี้ยกะเพรานะครับ เบี้ยกะเพราก็เสียบออกเลยนะครับ เอามาเหน็บๆไว้ นี่ด้านนี้นะครับ อยู่กับมะละกอนี่ละ ใกล้ๆต้นมะละกอ <coughs> เนี่ย เอาหญ้าแห้วหมูออกก่อนครับ เพิ่นนี่เกิดดี เป็นไหลไปนะครับ หัวนี่ บ่มีคนซื้อหัวหญ้าแห้วหมูบ่ สิขุดไปขายให้ <laughs> มันคือหลายแท้เนาะ หลายก็บ่เป็นหยังนะครับ สู้เฮาบ่ได้ดอก เฮาเก่งกว่าหญ้านะครับ ได้แล้วครับ เตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ย เอาหญ้าแห้วหมูออก หญ้าเครือออก ดินตรงนี้บ่ได้ปรุงนะครับ เป็นดินที่บ่ดูด เป็นดินขอบสระนะครับ ขอบสระขอบบ่อ หดน้ำลงไปก็สิต้องลองอยู่คือเก่านะครับ บ่ค่อยดูดซับน้ำปานใดนะครับ ผมก็ใช้วิธีปลูก แบบฉบับสวนดอกดินนะครับ เมื่อได้แล้วก็ นี่แหละครับ ถุง เอาถุงออกเลยนะครับ ถุงนี่ไว้เก็บเพาะต้นไม้ บีบๆ จักหน่อยครับ บีบให้ถุงหลวมจักหน่อยหนึ่ง ถุงแน่นเกินไป เพราะว่ารากเพิ่นอาจจะเยอะแล้วนะครับ ใส่มือกดๆ เง็กๆ เข้าไป ก่อนจะปลูกเราก็บ่ต้องรดน้ำนะครับ ดึงออกเลย ปาด รากขาวจนพูนนะครับ รากเป็นรากตะขาบขาวเลย เนี่ยนะครับ เฮาก็เฮ็ดให้พื้นที่เฮาเกลี่ยเกลี่ยให้เสมอแค่นั้นนะครับ ตั้งเลย ตั้งเลยเพื่อนๆ เนี่ย หลักนี่เฮาแกะออกซะก่อนนะครับ จะค่อยมัดใหม่ แกะหลักนี่ออกก็ปักลงใหม่นะครับ ปักลงลึกๆ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่นะครับ ลมจะแฮง <coughs> ปักลงแล้ว จับออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆ นะครับ ต้นละมุดนี่นะครับ เพิ่นก็จ่อหน่วยแล้วล่ะ แต่เพิ่นอยู่ในถุงพุ้นนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมา เลี้ยงจนจ่อหน่วยคาถุง บ่มีเวลาได้ปลูก มื้อนี้ก็มาปลูกให้เพื่อนๆ ได้รับชมกัน หมุนใบก่อนนะครับ หมุนอีกด้านหนึ่ง เอาของงามนี่ละพอดี <laughs> เป็นหยังจั่งปลูกจั่งซี้ ดอกดิน ความเข้าใจของผมเองนะครับ อันนี้เมื่อเฮาไปเก็บเห็ดเก็บหยังตามโคกตามป่า เพื่อนๆ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า ต้นไม้อยู่ในป่านี่ เขาจะบ่เตี้ยนะครับ เขาจะสูง เฮาก็สรุปเอาง่ายๆ ว่า ถ้าเฮาปลูกต้นไม้ในฮั้วในสวน พืชชนิดใดก็ซ่างพี่น้องนะครับ พืชตัวหลักเฮาเอามาปลูกพร้อมนะครับ มันจะแย่งกันขึ้น แย่งแสง แย่งอากาศ แย่งอิหยังในดงในดินนี่แหละครับ มันย้านมันบ่เจริญเติบโต มันต้องฟ้าวกินอาหารแล้วก็เจริญเติบโต แล้วก็ย้านขยายพันธุ์บ่ได้ ก็ฟ้าวออกหมากออกหน่วย ผมเลยปลูกในพื้นที่จั่งซี้ล่ะครับ ซุ่มแซงกันอยู่มื้อนี้ สัมมาปิ สัมมาปุย แล้วก็ปลูกบ่ลึกนะครับ ปลูกตื้นๆ ฮากเพิ่นอยู่ผิวดิน <coughs> ผมก็จะเคียนๆ ไว้ก่อนนะครับ เคียนๆ ไว้ก่อน เพื่อสะดวกสบายในการใส่วัสดุลงไป ผมก็จะเอาพวกฟางแห้ง หญ้าแห้งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแห้ง หรือว่าสดๆ ก็ได้ เอาอันแห้งๆ ลงก่อน แล้วก็เอาสดๆ ทับเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพ เตรียมมาไว้แล้วครับ เนี่ย สิละ เน่าๆ เละๆ จังซี่เลยพี่น้องนะครับ เป็นต้นสะเอียนนะครับ อยู่ในสวนนี่ละ มันเกิดหลายก็เกี่ยวก็ตัดออกกองไว้ โปะลงไปนะครับ โปะรอบๆ <coughs> เดี๋ยวรากเพิ่นก็จะออกมากินอาหารนะครับ เฮาบ่ต้องไปย้านว่ารากพืชจะบ่หาอาหาร เมื่อเฮาถอดถุงดำออกแล้วบัดนี้นะครับ บ่เกินปีพี่น้อง ได้กินหน่วยนะครับ การันตีเลย ถ้าเพื่อนๆ เฮ็ดแบบผมนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ บ่ได้เว้าให้เชื่อเด้อพี่น้อง เว้าให้ฟัง <laughs> เพื่อเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็นำไปเทคนิคที่ผมปลูกเนี่ย เอาไปปลูกไปฝังนะครับ ต้นไม้ชนิดใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีหน้าดินก็กรวดหน้าดินตะล่อมเข้ามานะครับ ถมเหง้าถมโคนไว้ แจ๋วพี่น้องแจ๋ว พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ